กัมพูชาผวาตั้งแต่ยังไม่เริ่มค่ะคำสั่งกองทัพไทยสั่งเปลี่ยนเสื้อเกราะระดับ 4 ทหารแนวหน้าสเปคป้องกันสูงสุดเตรียมบดขยี้จุดอ่อนศัตรู หากยังจำกันได้ค่ะฮุนเซนเนี่ยเคยคุยโวเอาไว้ว่าเขมรกำลังจะผลิตเสื้อเกราะเองแถมบอกกันกระสุนได้ดีเยี่ยมแต่พอมีภาพหลุดของทหารเขมรออกมาเสื้อเกราะนั้นแค่จะให้สวมใส่ยังเกือบหลุดไม่ต้องไปถามหาถึงประสิทธิภาพค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะพอสถานการณ์ชายแดนไทยเขมรยังไม่นิ่งค่ะกองทัพไทยก็เลยเตรียมพร้อมจัดเต็มทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะมาสนับสนุนกำลังพลและเสริมความแข็งแกร่งให้ทหารแนวหน้า โดยเพจ Facebook ของพี่เล็กวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่าบิ๊กเล็กสั่งเปลี่ยนเสื้อเกราะพลทหารจากระดับ 3 เป็นระดับ 4 ทั้งหมดหลังลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาพบกำลังพลยังใช้ระดับ 3 ย้ำความปลอดภัยกำลังพลต้องมาก่อนฝากกองกำลังสุรนารีทบเร่งดำเนินการพื้นที่เนิน 469 เนิน 677 จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งทางด้านบิ๊กเล็กได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมความพร้อมของหน่วยทหารหน้าแนวชายแดนซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตรากตรำเสียสละมาอย่างต่อเนื่องยาวนานพร้อมยกย่องและนำความปรารถนาดีจากแนวหลังมาสู่กำลังพลในแนวหน้าทุกระดับ ในโอกาสนี้ได้ติดตามรับฟังสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยตรงจากหน่วยปฏิบัติสำหรับประกอบการพิจารณาสนับสนุนอย่างใกล้ชิดในระดับนโยบาย การตรวจเยี่ยมในครั้งนี้มุ่งเน้นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอาทิพื้นที่เนิน 469 บริเวณช่องบกและเนิน 677 บริเวณช่องอันม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเน้นย้ำอุดมการณ์ทหารอาชีพไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใดต่างเป็นกลจักรสำคัญของกองทัพซึ่งความเข้มแข็งของกองทัพคือความมั่นใจของประชาชนและความมั่นคงของประเทศชาติดังนั้นขอให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจในเกียรติยศและศักดิ์ศรีของความเป็นทหารที่ยึดมั่นในผลประโยชน์ของบ้านเมืองและสวัสดิภาพของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง และการจับตาสถานการณ์ชายแดนที่หลายฝ่ายมองว่าอาจจะเกิดการรบในรอบที่ 3 นั้นมีโอกาสเกิดขึ้น 50-50 อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้จีนได้ส่งความช่วยเหลือให้เขมรอีกเช่นเคยแต่ครั้งนี้จีนมอบอุปกรณ์เก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมแก่กัมพูชาสนับสนุนการฟื้นฟูหลังความขัดแย้งชายแดนด่านกัมพูชาก็ยกย่องสรรเสริญจีนเป็นพันธมิตรที่ไว้วางใจได้มากที่สุด นอกจากนี้จีนให้คำมั่นว่าจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่กัมพูชาเป็นมูลค่าเกือบ 2.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 78 ล้านบาทใช้สนับสนุนพลเรือนกว่า 600,000 คนที่ต้องพลัดถิ่นเนื่องจากการปะทะกันทางอาวุธตามแนวชายแดนอีกด้วยคำสั่งดังกล่าวเพิ่งประกาศในเวลาไล่เลี่ยกันหลังจากจีนได้รับตัวเฉินจื้อเจ้าพ่อสแกมเมอร์คนสนิทของฮุนเซนดังนั้นไม่อาจวางใจสถานการณ์ชายแดนได้เลยเพราะตอนนี้เขมรทำทุกทางให้จีนยอมช่วยเหลือเพราะกระหายอยากรบไทยรอบ3ค่ะ